เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มันเหม็นอะไรวะเนี่ย
เออ นั่นดิ เหม็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยช่วยกันหาช่วยกันหาเลยหาเลยว่ากลิ่นมันมาจากไหนหาเลยเร็ว ไม่มีว่ะเฮ้ย นี่สรุปหาไม่เจอใช่ไหมเนี่ย
ผมว่าไม่เจออะพี่
ออฟฟิศเรานี่แปลกนะ อยู่ๆก็มีกลิ่นเหม็น
ไอ้สัสเอ็งรู้ไหมเอ็งกินอะไรอยู่เนี่ย
ปลาร้าไง
โอ้โหไอ้ที่เขาเหม็นกันทั้งออฟฟิศเนี่ยเหม็นปลาร้าเองเนี่ย
เอ้าเหรอ
มึงกินกันเลยเหรอ เอาไปทิ้ง
โอ้โหทิ้งโอ้ยโอ้ย
ปล่อยมือ เอาไปทิ้งนอกเลยไปทิ้งนอกเลย โอ้ยหน้ามืดออฟฟิศออกใหญ่ๆโตหรูหราอะไรเอาปลาร้าเข้ามากินเป็นไหเลยเนี่ย
เอ้าแม่สั่งไว้ว่ามีติดโต๊ะไว้หิวเมื่อไหร่กินทันที
เอาไปทิ้งตรงนี้เลย
โอ้ยทิ้งได้ไงแม่ให้มา
จะของแม่หรือของพ่อจะไปทิ้งเอาไปทิ้ง
โอ้ไม่ทิ้ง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 แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่ลัง
แม่เราเฝ้าโอละ
ศักดิ์เป็นคนไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกของคนอื่น เขามักทำอะไรแผลงๆอยู่เสมอ และการทำอะไรแผลงๆของศักดิ์ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
ไม่ต้องพึ่งพาเจอไร เฮาใช้นอนเป็น
ว้าวดีใจจริงๆเลยเว้ยไอ้ศักดิ์มันเอาไหปลาร้ามาทิ้งแล้วมันกินหมดแล้วต่อไปนี้พวกเราก็ไม่ต้องทนดมกลิ่นเหม็นอีกต่อไป ดีใจจริงๆออฟฟิศของเราก็จะได้สดชื่น โอ้โหขมคอเลย กินอะไรวะเนี่ยเหม็นยิ่งกว่าปลาร้าอีก ไอ้ศักดิ์ไอ้ศักดิ์เอ็งเอาอะไรมากิน
เปล่าผมไม่ได้กินผมทำงานอยู่
ไม่ได้เอาอาหารแล้วนอกมากินนะ
ไม่มี
แล้วมากินอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
นี่เลยในนี้เลยเอ็งต้องเอาอาหารแล้วนะผมว่าในนี้แน่นอน
ไม่มีผมไม่ได้เอาอาหารเน่าๆมาไว้ผมสาบานไม่เชื่อเปิดดู
ได้ มีนกตายแล้ว
เห็นไหมไม่มีอาหารเน่าๆอยู่ในนี้
เฮ้ยนี่มันนกเน่านะ
ก็แค่นกเน่า
แล้วเอามาไว้นี้ทำไม
ผมเลี้ยงนกแล้วมันตายผมคิดถึงเลยเอามาไว้ที่นี่
ทำไมเอาไปฝัง
โอ้ยฝังได้ไงผมรักของผมไม่ฝังไม่ฝัง
โอ้ยแล้วทำไมเอ็งไม่เอาไปเก็บไว้ที่บ้าน
อ้าวเก็บที่บ้านก็เหม็นตายสิ
เอาอะไรคิดเนี่ยเก็บไว้ที่บ้านเหม็นแล้วเอาไว้ที่ออฟฟิศ
เออถูกต้องเลยผมกะปล่อยให้มันเน่าจนแห้งพอแห้งมันจะหมดกลิ่นหมดกลิ่นแล้วเอากลับบ้าน
กูดไอเดียเดี๋ยวกูยอดหน้าเลย
เอาก็รู้ไงว่ามันเหม็นนี่ผมก็เลยนี่เลย
เดี๋ยว เฮ้ยกินอะไรวะเนี่ย โอ้โหกินมันร้ายกาจยิ่งกว่า นกกับปลาร้าลวงอีกเนี่ยไอ้ซักทำอะไรอยู่ไอ้ซัก ไอ้ซักหัว ทำอะไร
ผมกำลัง
ไอ้ไฟไอ้จานไม่ใช่ลากไฟ ท่วม
โอ้โหเต็ม
ไม่รอแล้ว
รอเดี๋ยวเป็นโรคลำไส้อักเสบ
เอ็งไม่อายกันเหรอเนี่ย
นี่มันต้อผมพวกพี่โผล่หน้ามาให้อายผมทำไมเนี่ย
โอ้โห ข้าพูดเนี่ยข้าไม่ไหวเองเลยไอ้ถึงขนาดเข้ามาออฟฟิศเนี่ย กระทนไม่ไหวนะลูก
ถูกผมก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน เหม็นเลยพี่
ไอ้ซักไอ้ย้ายไปช่วงแบบนี้เลย
ผมไม่ไปผมจะนี้
แต่เองทำความเป็นร้อยกับคนอื่นเขา
เดือดร้อนยังไงนี่มันที่ของผม
มันที่เองได้ไงวะ
เอ้านี่โต๊ะผมบริเวณนี้มันก็ที่ของผมผมจะทำอะไรไม่ต้องมายุ่ง
ได้เองจำคำพูดนะต่อไปนี้พวกข้าจะไม่มายุ่งเองต่อไป
โอเคก่อนไปส่งท้ายอีกสักดอก
และนี่คือพฤติกรรมสุดท้ายของศักดิ์ที่เพื่อนทนไม่ไหวและหลังจากนั้นเพื่อนก็บอยคอตไม่สนใจศักดิ์อีกเลยจนกระทั่ง
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว มันกลิ่นอะไรวะเนี่ย
โหเอาหน้าพี่ต้องทนเอาหน่อยนะ
เฮ้ยแต่มันเหม็นมา5 วันแล้วนะนับวันก็ยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นยังไงก็ต้องเคลียร์แล้ว
โหแล้วมันจะเคลียร์รู้เรื่องอ่ะพี่
ไม่รู้ละเคลียร์รู้เรื่องไม่รู้เรื่องกูก็ต้องเคลียร์แล้วเหม็นทนไม่ไหวแล้วเว้ย
อ๋อเคลียร์เคลียร์
ไอ้ศักดิ์บอกมานะเอ็งเอาอะไรไม่เหม็นเข้ามาอีก ท่านน่าหลับเบาไม่ได้ยินเฮ้ยไอ้ศักดิ์ลุกขึ้นมาเคลียร์ข้าก่อนอย่าคิดว่าข้ายอมเลยนะเว้ย ฮ่าไอ้นี่ก้าวหน้าพัฒนาลี่อาจกินหนอน
จะบ้าหรือไงนี่มันตายจะนอนขึ้นแล้ว มันตายมา5 วันนะหนอนขึ้นเต็มหมดแล้วเนี่ย
ตายแล้วเหรอ
คุณพระช่วยศักดิ์ตายถึง5 วันแล้วคนในออฟฟิศทนดมกลิ่นศพศักดิ์มาถึง5 วันโดยไม่มีใครรู้ นี่มันเป็นไปได้ยังไงคุณเชื่อไหมว่าจะมีคนตายกลางออฟฟิศอยู่ถึง5 วันโดยไม่มีใครรู้เรื่องเลยหรือเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย